John Carmack พิสูจน์ว่า Nvidia DGX Spark ไม่ได้ตอบสนองความคาดหวัง ปัญหาการใช้พลังงานและประสิทธิภาพที่น่าสนใจ John Carmack ผู้พัฒนาเกมที่มีชื่อเสียงและเป็น ซี ที โอ ก่อนหน้านี้ของ Oculus VR ทวิตว่า Nvidia DGX Spark Mini พี ซี AI ที่ใหม่ล่าสุดไม่ได้ทำตามสเปคที่โฆษณาพลังงานจริงที่ใช้ไม่ถึงครึ่งของสเปคที่กำหนดไว้ที่ สองร้อยสี่สิบ วัตต์ และประสิทธิภาพก็ไม่ถึงครึ่งของค่าที่กล่าวไว้ซึ่งเป็นประเด็นร้อนๆที่น่าสนใจในวงการเทคโนโลยี Carmack ทดสอบพบว่าพลังงานจริงใช้ไม่ถึง หนึ่งร้อย วัตต์ และประสิทธิภาพก็ไม่ถึง หนึ่ง petaflop ตามที่เคลมหรือแม้กระทั่งค่าที่ต่ำกว่านั้น ซึ่งเป็นผลที่น่าตกใจสำหรับเครื่องที่มีราคา สี่พัน ดอลลาร์ต่อชิป Grace Blackwell จี บี สิบ อย่างที่เคยโฆษณาไว้ และเมื่อทดสอบการทำงานที่เกี่ยวข้องกับ บี เอฟ สิบหก Matrix Operations ก็ได้ผลที่ต่ำกว่าคาดไว้มาก แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นก็คือการทดสอบของ Carmack ยังพบปัญหาอีกด้วยว่าเครื่องมักร้อนจัดและบางครั้งยังรีบูตตัวเองได้อย่างไม่คาดคิดทำให้เกิดคำถามว่า Nvidia จะลดสเปคก่อนขายหรือไม่ซึ่งออนิฮอนนันจาก Apple ก็ยืนยันว่าผลการทดสอบของเขาก็คล้ายกัน โพสต์ของ Carmack ทำให้เกิดกระแสในวงการเทคโนโลยีทำให้คู่แข่งเช่น Framework แสดงตัวเต็มพร้อมเสนอมินิพีซีรุ่นใหม่ที่ใช้ AMD Strix Halo ให้ Carmack ทดสอบขณะที่ AMD ก็พร้อมจะช่วยเต็มที่ในการทดสอบทำให้เกิดกระแสแข่งขันที่น่าสนใจและเป็นกระแสฮิตในวงการเทคโนโลยี แม้ว่า Nvidia ยังไม่ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างในวงการพัฒนาทั้งเรื่องการจำกัดพลังผ่าน Firmware Lock หรือ Thermal Throttling ที่ทำให้เครื่องมีประสิทธิภาพไม่เต็มที่ซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจสำหรับผู้ใช้ที่กำลังคิดจะซื้อเครื่องนี้ ข้อมูลเพิ่มเติม สเปคของ DGX Spark รวมถึงหน่วยความจำ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ หนึ่งสองแปด จี บี ร่วมระหว่าง ซี พี ยู Grace ยี่สิบ Core และ จี พี ยู Blackwell ซึ่งให้แบนด์วิดท์ สองร้อยเจ็ดสิบสาม จี บี เอส ทำให้เหมาะสำหรับการโหลดโมเดลใหญ่แต่ปัญหาความร้อนในเคสขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ก็จำกัดศักยภาพทั้งหมด จึงเป็นประเด็นที่น่าสนใจว่า Nvidia จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร